ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ เพลินเพลงวันวานกับสาระน่ารู้อยู่นะคะ ดิฉันสุนันท์บัวเนียมค่ะ
และดิฉันสุภาพร หงอสกุลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รายการนี้จัดขึ้นโดยสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา วิทยาลัยครูยะลาค่ะ
ซึ่งออกอากาศทุกวันเสาร์ของเดือนนะคะ ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ท่านคงสงสัยว่าทำไมเรานั่งกันถึงสามคน
<laughs> นะคะ วันนี้นะคะ <laughs> ธรรมดาเรานั่งสองคนใช่ไหมคะค่ะ
วันนี้ ใช่ วันนี้เรามีถึงสามคนนะคะ เป็นวันพิเศษก็คือเอ่อท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์นะคะ
ค่ะ
โยธาทิพย์นะคะ
ค่ะ
อ่าท่านเอ่อเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะอ่าก็ขอสวัสดีท่าน
ค่ะ
ครับสวัสดี
อธิการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะท่านก็เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน ท่านก็มีงานติดอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
งานยุ่งมากเลย แต่ก็อยากจะให้ท่านได้มาพบปะกับแฟนเพลงของเราด้วยในวันนี้นะคะท่าน
ครับครับ
พอจะมีอะไรที่จะพูดคุยกับพวกเราบ้างคะ
ก็มาเมื่อตะกี้ผมมามอบอ่าอุปกรณ์ยืมเรียนนะครับคือโน้ตบุ๊กให้นักศึกษาที่ขาดแคลนเพราะในช่วงที่โควิดเนี่ยเราจัดการเรียนการสอนระบบออนไลน์ซึ่งเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ทีนี้น้องๆนักศึกษาบางคนบ้านเขาอยู่ไกล
ค่ะ
นะครับและบางคนเนี่ยก็ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้มีเฉพาะแค่มือถือ
อืม
ทางสภามหาวิทยาลัยโดยท่านนายกสภาท่านดรชวนโชติพันธุเวชนะครับท่านได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ก็มีโครงการที่จะมาช่วยนักศึกษาโดยเราจัดงบประมาณสำหรับการให้ซื้อโน้ตบุ๊กให้นักศึกษาที่ขาดแคลนเหล่านี้ยืมเรียน
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้ผมก็ได้มามอบ
ค่ะ
เรามีทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเครื่องที่ให้
อืม
นักศึกษาที่ขาดแคลนบ้านอยู่ไกลๆบ้างอะไรต่างๆเพราะใช้ใช้มือถือเนี่ย
ค่ะ
จะพิมพ์อะไรก็ลำบากก็เลยให้เป็นโน้ตบุ๊กไปยืม
ค่ะ ประจำตัวไปเลยเหรอคะอืม
ให้ให้ยืม ครั้งละสอง สอง สองเดือน
ค่ะ
สองเดือนเลยนะคะ
แล้วก็เข้ามาต่ออีกอะไรต่างๆแล้วก็มีกระบวนการคัดกรองเด็กที่ยากจนจริงๆ
อืมค่ะ ค่ะ
เด็กที่ขาดแคลนจริงๆนี่คือ
อืมอืม
สิ่งที่ทางสภามหาลัยในส่วนของมหาลัยเองให้ความสำคัญแล้วก็เห็นเห็นใจน้องๆที่
ค่ะ
ที่ลำบากมากเพราะเราเรียนออนไลน์มันต้องใช้สื่อสื่อลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ก็เลยเป็นโครงการดีๆที่
ใช่ค่ะ
มหาลัยราชภัฏได้ดูแลนักศึกษา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราทั่วๆไปอะไรต่างๆแต่เราเข้าไปถึงความปัญหาความเดือดร้อนของน้องๆครับ
คือเรามีบริการให้ถึงถึงตัวนักศึกษาเลยค่ะ
ครับครับ ครับครับเมื่อกี้แจกไป
ค่ะ
ให้ให้ให้ยืมเรียนไปประมาณ รวมทีมนี้ก็ประมาณ แปดสิบ กว่าเครื่องแล้ว
อืมค่ะ
ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งกำลังเป็นรอบที่สามที่ต้องมาคัดกรอง
ค่ะ
เด็กที่มันจริง
อันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งนะคะที่จะมอบให้กับเยาวชนของเราของ
ๆครับ ครับ ใช่ครับ
เอ่อ ภาคใต้ของจังหวัดของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ นอกจาก นอกจากนี้แล้วท่านมีนโยบายอะไรอีกไหมคะ
ผมว่าในส่วนอาอยากจะเล่าให้ฟังนิดๆนะครับ จริงๆต้องใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงยังไม่พอหลายๆวีคกว่าจะจบ
เอา
ค่ะ
เอานิดนึงเอานิดนึง <chuckles>
เพราะมันมี มันมีอะไรดีๆเยอะๆอยากจะประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกข้อมูลข่าวสารวันนี้เราต้องบอกว่ามหาลัยราชภัฏยะลาของเรานะไปได้ไกลมากแล้วเมื่อจัดเรตติ้งอะไรต่างๆการเด็กน้องๆนักศึกษาเองบุคลากรเองอาจารย์เองตัวมหาลัยเองเวลาไปประกวดอะไรต่างๆเรามีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนี่เป็นความมีความสุขมาก
ค่ะ
ค่ะ
เราเห็นผลงานที่ความเพียรพยายามของครูบาอาจารย์ของเราตัวนักศึกษาเองเราไปลงเวทีไหนเราก็จะได้ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองเวทีระดับชาตินานาชาติอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
เยอะมากๆเลยรางวัลไม่หวานไม่ไหวที่แสดงความยินดีกันนะวันนี้ก็เล่นเป็นความเป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ranking ของเรานะวันนี้การเว็บโบเมตริกอะไรต่างๆที่จัดโดย ranking ของต่างประเทศเนี่ยเราเราที่หนึ่งของภาคใต้ของราชภัฏ
อืมค่ะ
อืม
ที่หนึ่งในห้าราชภัฏภาคใต้ ranking เราดีมากในในเรื่องของวิชาการอะไรต่างๆ ranking ของประเทศเราอยู่ที่หกของประเทศ
อืม ค่ะ
ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่มีความสุขแล้วก็มีความสุขแล้วก็สบายใจ <laughs> เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
ก็ เป็นกำลังใจให้ ให้กับเอ่อ ท่านอาจารย์ที่นี่นะคะค่ะแล้วก็
ครับทุกคนโดยนักศึกษาเองล่าสุด
ค่ะ
ไอ ที เอ หรือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการบริหารจัดการของมหาลัยเราที่
ค่ะ อ
ค่ะที่หนึ่งอีกใช่
หนึ่งของภาคใต้
ืม
ไหมคะอะฮะ
ที่หนึ่งของภาคใต้ในสิบมหาลัยใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
สิบมหาลัยทั้งทั้งภาคใต้มันมีสิบกว่ามหาลัยไม่ว่ามอมทักษิณมอะไรต่างๆทั้งหมดเรามาที่หนึ่ง
อืม โอ้ของเราสามารถชนะ
อือฮึ
อ่า
มหาลัยใหญ่ๆได้เลยค่ะ
อ่าอ่าที่หนึ่งขอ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 งภาคใต้
เป็นหนึ่งได้นะคะ
คือเรามีคุณธรรม
ครับ
มีความโปร่งใสที่ชัดเจนค่ะ
ใช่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 ที่มีการประเมินเหล่านี้
อืมค่ะ
แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเรามีโดยเฉพาะอาจารย์ทั้งสองท่านนี่มาจากวคเนาะ
ค่ะ
อือฮึ
เรื่องวคเรามีโครงการ Extra Time เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไร
ได้ค่ะ
อือฮึ
ปีอ่าเราตอนนี้ทางโครงการของรัฐบาลสนับสนุนเรื่องของกองทุนที่มีคณะกรรมการกสศโครงการลดความเหลื่อมล้ำและความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ
นะสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยเขาเขาอย่างนี้เขามีการคัดกรองเด็กเด็กที่อยู่ม หก แล้วให้มาเรียนมีค่าเทอมมีค่าใช้จ่ายเดือนละ แปดพัน จบและบรรจุเป็นข้าการครูเลย
เรียนที่นี่เหรอคะ
ที่นี่เลย
ใช่ค่ะอ่าน
แล้วแล้ว
โอ
ด้วย
้
แล้ว
ใช่ใช่
ก็เรียนอยู่สองเอกปฐมวัยกับปฐมศึกษา
ค่ะ
อือฮึ
ทุกมหาลัยที่ผลิตครูทั้งประเทศเขาก็เสนอโครงการไปให้กสศคัดเลือกว่าคุณมีความพร้อมคุณมีความเหมาะสมอย่างไรในการที่จะผลิตครูเหล่านี้เขาก็มาคัดกันทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม ค่ะ
เริ่มปีที่แล้วปีที่แล้วเราก็ได้มาหนึ่งในสองเราได้หนึ่งในภาคใต้ทั้งหมดคือคือสอง
อ๋อ
ค่ะ
เราได้มาหนึ่งเอาเวลาจะหมดใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นะ
ไม่ ไม่ค่ะ
สอง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เราเราเราได้เราได้หนึ่ง
ครูก็ต้องการมนุษย์ค่ะ
นะฮะเราได้ได้หนึ่งแล้วก็ทางสุราษฎร์ได้หนึ่งก็คัดมาหลายมหาลัยนะในภาคใต้
ค่ะ
ทั้งประเทศไทยมีอยู่เก้า
อือฮึ
เราเราได้หนึ่งปีนี้เป็นปีที่สองเด็กที่กำลังเรียนเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์ด้วย เราได้มาสอง ได้มาสองในเก้า
ค่ะ
เป็นมหาลัยเดียวแบบมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยที่ได้มาสองเอก
ค่ะ
อืม เอกอะไรบ้างคะ?
เอกอะไรคะ?
เป็นสอนปฐมวัยกับปฐมศึกษา
อ๋อค่ะ
ภาคใต้มีสี่เขาให้มาสี่
อือฮึ
ค่ะ
สี่เราอ่ามอก็ได้ไปหนึ่งมสุราษฎร์ราชภัฏสุราษฎร์หนึ่งราชภัฏยะลาสองทั่วประเทศก็ได้หนึ่ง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 
ค่ะ อืมค่ะ
อีกห้าอีกอีกประมาณแปดเก้าที่ได้หนึ่งหนึ่งเราได้สองเป็นปีที่สองซ้
ได้สอง ค่ะ
ค่ะ
ำฉะนั้นเราจึงยืนยันได้ว่าเมื่อเขาก็มาประเมินเมินว่า กระบวนการผลิตนักศึกษาครูที่จะเป็นเป็นครูที่มีศักยภาพต่างๆเนี่ยมีความเหมาะสมอะไรต่างๆเราเป็นสถาบันที่ผมต้องบอกว่าแรงกิ้งดีมาก
ได้รับการเชื่อถือ
อือฮึ
เชื่อถือไม่งั้นเขาจะไม่ให้เรามาผลิต
<chuckles> ถึงสอง ใช่ไหมคะ?
เป็นปีที่สองแล้วก็สองเอกมากที่สุดในประเทศไทยนั่นคือความ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิใจ
ภูมิใจจริงๆเขาเชื่อมั่นกับราชภัฏยะลาวันนี้
นะคะ อือฮึ
ก็อยากบอกให้พี่น้องประชาชนและก็ศิษย์เก่าของราชภัฏยะลาได้ภาคภูมิใจกับมหาลัยของเรา
เราก็ภูมิใจนะคะพี่นันเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ในฐานะที่เราวิ
ใช่ค่ะ
นะครับ
วิทยาลัย ล ครูเราก็ภูมิใจเนาะ
ครับครับวันนี้ ถ้าถ้าท่านศิษย์เก่าไม่ได้เข้ามาในมหาลัยนะ เข้ามาไม่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะใช่
อือฮึ
วันนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงเรามีเฟซมาร์กเรา วันนี้เราเวลาเราคิดหลักสูตรต่างๆเราพยายามให้เด็กนักศึกษาไปทำมาแล้วเราก็มีที่ขายแล้วก็เด็กๆเราที่ไปทำเรื่องเกษตรนะไก่แบตง
ค่ะ อือฮึ
ผักปลอดสารพิษอะไรต่างๆขนมขนมอะไรต่างๆเอามาขายที่เฟสมาร์ทที่ติดกับโรงเรียนอนุบาล
ค่ะ ค่ะ
เรามีช็อปให้ขาย
อ๋อใช่ๆ
อ๋อมี
ใช่ใช่ใช่เป็นผลงานผลงานของนักศึกษาและก็ครูบาอาจารย์ของเรา
ๆค่ะ ๆ ๆ
ค่ะ
บุคลากรของเราไปวางจำหน่าย
ค่ะ ดีมากเลย
อืม
เรากำลังทำ
ค่ะตรงนี้
day care
ค่ะ
คือศูนย์เรียนรู้ศูนย์ที่จะรับผู้สูงอายุมาดูแล
อ๋อ
อืมค่ะ
ไปกับ เพื่อที่จะเป็นแลบให้หลักสูตรระยะสั้นคือการดูแลผู้สูงอายุเราจะเปิดหลักสูตรระยะสั้นสี่เดือน
ค่ะ
อืม
ก็นี้จะเป็นแลบและ
อืม
โทษ
รับด้วย
โทษนะคะ แล้วผู้สูงอายุนี่รับอายุประมาณ ก็คือ
อ่าก็ก็หกสิบปีขึ้นไปแต่ช่วยตัวเองได้นะ
หก ค่ะ ไม่ไม่ได้จำกัดอายุ
ค่ะ
อ่าไม่จำกัดถ้าช่วยตัวเองได้แต่มันเป็นลักษณะว่าใช่ไม่ใช่ว่าจะมาอะไรมากมายแต่เราต้องมาดูให้เขามีความสุข
นะคะอ๋อ
ค่ะ
เราต้องตอบแทนบุญคุณของผู้สูงอายุดูให้เขามีความสุขดูแลสุขภาพอะไรต่างๆเรามีวิธีการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพมีนันทนาการกิจกรรมร้องเพลงบ้างดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยก็มีกระบวนการเหล่านี้เราคิดว่าน่าไม่กี่สักผมว่าน่าสักปลายปีนี้น่าจะเปิด
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
อันที่สองเราก็จะเรามีกำลังทำอยู่คือ อ่ามันเหมือนกับโรงงานทอผ้า
อือฮึ ค่ะ
เป็นแลบผ้าซึ่งมีทั้งทอมีทั้งมัดย้อมแล้ววันที่สิบเจ็ด สิบแปดนี้เราจะไปปลูกซึ่งถูกมันมันไม่ได้ดูแลกันหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้ว่ากันอยู่ที่ศรีสาคร
อะฮะ
ไปปลูกอ่าเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
ที่สากล
อ่าฝ้าย
ฝ้ายเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
ไปปลูกฝ้ายอยู่ร้อยไร่วันที่สิบเจ็ด สิบแปดพอดีผมไม่อยู่
อืมค่ะ ค่ะ
สิบสี่นี้ผมเข้าเฝ้าอ่า เข้าวังแล้วก็เข้าฟ้าเพื่อจะถวายปริญญากิตติอ่าดุษฎีกิตติมศักดิ์ให้สมเด็จพระราชินี
พระเจ้าอยู่หัว อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
นะวันที่สิบสี่อีกสองวันสามวันนี้
อืม ค่ะ
นั้นสิบเจ็ดสิบแปดผมไม่อยู่ผมมีภารกิจอยู่ไปปลูกฝ้ายปลูก
ค่ะ
นะไปปลูกตรงนี้นะครับแล้วก็จะ
ปลูกฝ้ายแล้วก็มีเลี้ยงไหมด้วยไหมคะ
ร้อยอ่ามันปลูก
มีไหมด้วยไหมคะ
ไหมไหม
ไหมเหรอคะ
มอนมอนไหมนี่แหละอ่าไปปลูก
หม่อนไหม ค่ะ
ร้อยร้อยไร่
อื
เนื้อที่ร้อยไร่เลย
ที่ศรีสาครในสิบเจ็ด
ม
นะคะ
สิบแปด
ค่ะ
แล้วเราก็มีกระบวนการที่จะไปอบรมไปสอนอ่าไปร่วมกับชาวบ้านหาค้นหาสิ่งดีๆของชาวบ้านเทคนิควิธีการโบราณอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสีทั้งหมดคือสีที่
อื ม
เป็นเรื่องของอ่า มันไม่ใช่เป็นเคมีทั้งหมดเป็นงานวิจัยของเราหมด
ค่ะ
อ่าหยวกกล้วยเถื่อน
เป็นสีจาก
สี
อ๋อ
ธรรมชาติอ
อะไรต่างๆที่เขาไป
ใช่
าใช่
หามาเม็ดนู้นเม็ดนี้ต่างๆคุยเยอะแล้วร้องเพลงดีกว่ามึงมันมีหลายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเปิดโรงแรม
<laughs> อ๋ออ๋อ
ค่ะ
โรงแรมที่ไหนคะ?
โรงแรมเราจะวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่เคาะเปิด
<laughs> ร้องเพลงดีกว่า ค่ะ
วันที่หนึ่งนี่เปิดโรงแรมไว้อ่า
ค่ะ
อ่ายะลาพาเลท
ค่ะ
มีประมาณห้าสิบเจ็ดห้อง
อืมค่ะ
และในยะลาพาเลทท่านเวลาท่านมายะลาท่านจะไปเที่ยวเบตงบางทีท่านไม่มีเวลาไปท่านไปพักในนั้นท่านจะรู้เรื่องเบตงทั้งหมดท่านจะซื้อสินค้าที่เบตงมันมีทั้งหมดที่เราวันนี้เราปล่อยนักศึกษาไปทำอ่า
อืมค่ะ อ๋อ
story อะไรต่างๆของเบตงผ่านระบบแอปพลิเคชันอะไรต่างๆท่านอยากจะไปอ่าสุไหงโกลกท่านไม่มีเวลาท่านพักในห้องสุไหงโกลกท่านจะรู้เรื่องของสุไหงโกลกหมดเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ แยกเป็นชื่อ
อ๋อดีมากเลยนะใช่
อ่าเป็นชื่อของ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ห้องห้องต่างๆในสามสิบเจ็ดอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วท่านอยากรู้ภาพรวมของจังหวัดก็จะมีห้องยะลา
อา
อืม
ท่านก็จะมีห้องสงอ่าห้อง
ห้องบันบันดังสตามีไหมคะ?
มีมีห้องบันดังสตามีหมดเลย
<laughs>
มัน
<laughs> มี
ค่ะ
อำเภอทั้งหมด
หมายความว่ามีทุกอำเภอ
อ๋อค่ะ
มีทุกอำเภอเลยใน
อะนะคะอ๋อ
ค่ะ
สามสิบเจ็ดอำเภอมีทั้งหมดแล้วก็ห้องจังหวัดห้องใหญ่
ค่ะๆ
ค่ะ
ห้องห้องนราธิวาส แล้วห้องห้องปัตตานีห้องยะลาห้องนราธิวาส
ปัตตานี ค่ะ
เนี่ย
อื
นี่วัน
ม
สิ้นสิ้นสิ้นปีเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยเริ่มจะเปิด
ค่ะ โอเคค่ะ
โรงแรมใหม่
ดีมากเลยนะคะ
น่าจะดีที่สุดในในสามจังหวัดเลย
ตอน
ค่ะ
โรงแรมนี้
ก็เป็นอันว่าเราเราได้
เราก็ภูมิใจเนาะ
ได้ ทราบความเป็นมา เป็นมาเป็นไปของมหา
อ่า เดี๋ยววันหลังผมอ่า
มหาวิทยาลัยของเรา
ฮะวันหลังว่างๆก็ต้องใช้หลายวีคอ่ะก็ต้องมานั่ง
ค่ะ ค่ะ
อะฮะ
คุย
ใช่ๆ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้อง ต้องเชิญท่านอธิการร้องเพลงให้เอ่อท่านผู้ผู้ฟังได้รับฟังกัน
อ่ายินดียินดี จริงๆวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ
แต่ทราบว่าท่านเสียงเพราะ
พอพอดีครับ อ๋อ
<laughs> ทราบมาว่า
คือคือ
เพราะ
คือคือไม่ไม่อยากจะไปฝึกมากเดี๋ยวอ่าคุณครูของเราที่เป็นศิษย์เก่าอะไรต่างๆเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะมนเดี๋ยวจะมน
ค่ะ <laughs> ไม่ ไม่ได้มาร้อง
<laughs> เลยสนุกสนุกได้สนุกสนุกได้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปร้องเพลงได้เตรียมอะไรไม่เอา
ค่ะ
เออ
ตามพิธีกันว่ากันไป
ค่ะ
แต่เราก็ดีใจนะคะ
นะสนุกสนาน
วันนี้ที่ว่าท่าน ท่านมาเยี่ยมเรานะคะ
ค่ะ แล้วช่วงนี้ก็เชิญ
ครับครับยินดี
เชิญท่านอธิการไปเตรียมความพร้อมที่ในห้อง
ค่ะค่ะ ครับครับครับโอเคครับครับ
ได้ค่ะ
ค่ะห้อง
ครับ
ค่ะ
ส่งอีกห้องหนึ่งค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็
นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณท่านอธิการ เอ่อ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์นะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาให้ความรู้ อ่า อ่า ในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปในมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา วิทยา วิทยาลัยครูยะลาของเรา เอ่อ ในวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงเลยค่ะ น้องสุคะ
ค่ะ ได้ค่ะ พี่นันคะ ถ้างั้นเราก็ เราก็เสนอเพลงเดียวเลยนะคะเพลงแรกเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่า ซึ่งวันนี้นะคะ ท่าน เอ่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์นะคะ ให้เกียรตินะคะ
ค่ะ
เปิดเพลงเลยนะคะ ก็คือเพลงแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเพลงรักในซีเมเจอร์นะคะ
เพลงอะไรคะ ค่ะ
ค่ะ ขับร้องโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์ค่ะ
ค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับฟังค่ะ
แอบรักเธออยู่ในใจ เก็บหัวใจไว้ให้เธอ วันทั้งวันฉันมองมือ คิดถึงเธอทุกเวลา เธอเหมือนฉันหรือเปล่า รักเขาแรงแปลกหนักหนา สุดสุดซึ้งซึ้งตรึงอุรา สองสายตาประสานหวานเสียจริง แอบรักเธอสุดเกินใคร อยู่หนใดไม้แอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริงรักเพียงเธอ เธอเหมือนฉันหรือเปล่า รักเขาแรงแปลกหนักหนา สุดสุดซึ้งซึ้งตรึงอุรา สองสายตาประสานหวานเสียจริง แอบรักเธอสุขเกินใคร อยู่หนใดไม้แอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริงรักเพียงเธอ ขอรักจริงรักเพียงเธอ ขอบคุณครับ